เหตุการณ์เกิดไฟไหม้ป่าในพื้นที่ของอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งเกิดมาแล้ว หนึ่งถึงสอง วัน และเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ ทางศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบสอง สงขลาก็ได้ส่งชุดเคลื่อนที่เร็วนะคะ ของศูนย์ปภเขตสองสงขลานำรถบรรทุกน้ำขนาด หนึ่งหมื่น ลิตร และรถกู้ภัยอเนกประสงค์ขนาดเล็กค่ะ เข้าดับไฟป่าในในพื้นที่ของอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นพื้นที่เขตรอยต่อ สาม อำเภอด้วยกัน ซึ่งประกอบด้วยตำบลบ้านหาน แม่ทอม และตำบลบางกล่ำ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ ก็ได้ประสานรถดับเพลิงในพื้นที่ใกล้เคียง ให้ช่วยกันเข้าระงับเหตุไฟไหม้ป่าพรุมาแล้ว หนึ่งถึงสอง วันค่ะ แต่สถานการณ์ยังคงทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น เนื่องจากมีลมกันโชกแรงอยู่ตลอดเวลา จึงได้ประสานกับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ เขต สิบสอง สงขลา ขอรถบรรทุกน้ำขนาด หนึ่งหมื่น ลิตร เข้าดับไฟป่าเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ จนกระทั่งนะคะ ขณะนี้ค่ะ ไฟยังคงลุกไหม้ขึ้นค่ะ แม้ว่าเมื่อช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาจะมอดไปแล้วช่วงหนึ่ง แต่ก็เมื่อช่วงสายของเช้าวันนี้ก็เกิดกลุ่มควันไฟบริเวณที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งได้ลุกลามขึ้นอีกจึงขอให้ชุดเคลื่อนที่เร็วของศูนย์ปภเขตสองสงขลานำรถบรรทุกน้ำขนาด หนึ่งหมื่น ลิตร เข้าระงับเขตไฟไหม้ ซึ่งเหตุนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ นั่นคือตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานี้เอง และเมื่อคืนก็ได้ดับเปลวไฟไปได้แล้วเมื่อช่วงเวลาตีหนึ่ง ทางปภค่ะก็ได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ แต่คาดว่านะคะไฟใต้ดินและกลุ่มควันไฟลุกลามอีกครั้ง ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าวและลมที่พัดแรงค่ะ ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการปฏิบัติงานค่ะ ตั้งแต่เมื่อช่วงสายที่ผ่านมา จนกระทั่งบัดนี้นะคะ ภารกิจก็ยังปฏิบัติอย่างต่อเนื่องค่ะ